หนึ่งหม้อไปแล้ว แล้วก็หั่นอันนี้ไปแล้วนะ ลืมให้ดูตีระฆังก่อน โคตรใหญ่ <laughs> สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐทำขนมจีนน้ำยาใช้ใช้ปลากระป๋องนิดนึงค่ะเพราะว่าปลาเพราะว่าไทยรัฐไม่มีเอ่อปลาเยอะมีปลาชิ้นเดียวก็เลยเอาปลากระป๋องมาใส่ด้วย ก็เลยเป็นเอ่อนี่ก็คือ ต้นหอมนะใส่ขนมจีนน้ำยาอันนี้ค่ะ ประมาณนั้น โอเคนะ พูดเหลืองๆก็เอาตี เอาเอา ทำเสร็จแล้วค่ะแซลมอน แล้วก็ ปลากระป๋องครึ่งหนึ่งอะค่ะปลาปลากระป๋องไทยรัฐเป็นล้างก่อนนะไทยรัฐไม่ได้เห็นให้เห็นทุกขั้นตอนเนาะเพราะว่าไทยรัฐเคยทำแล้วไง ทำแบบเริ่มทำค่ะแต่ข้างหน้าถ้าทำปลากระป๋องล้วนๆจะจะทำให้ดูนะคะตอนนี้ก็คือไทยรัฐแค่จะเอาลูกชิ้นใส่เดี๋ยวก่อนห่อเองค่ะมันอยู่ในตู้แข็งมันมีหนึ่งห่อไทยรัฐเอามาระบะละละเขาเรียกอะไร เอามาข้างนอกเป็นไก่อบของวัยรุ่น ของลูกกับ เพื่อนเอาเอาแบบนั้นแหละค่ะแล้วก็เออได้อยู่ <laughs> แล้วโบราณไงลูกก็พูดอยู่ว่าเรื่องอันอันคู่รักกันเนาะเรื่องแบบว่าเป็นแฟนอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ละแม่อะไรแบบมานี้แหละทีนี้เราก็บอกเราก็ พูดแม่นะไม่เคยเป็นแบบนี้ไม่ไม่ไม่มีตอนเป็นแม่เป็นสาวเป็นเด็กเป็นน้องก็พูดกับลูกไม่ไม่เคยมาจีบแม่ก็ไม่รู้ว่า มันเป็นแบบนี้ก็ต้องเรารักกันเราต้องอยู่ด้วยกันเราต้อง อะไรกันแบบนี้ค่ะท่านก็พูด มาพูดเรื่องนี้เนาะไม่เข้าใจ เกิดดนซื่อแบบว่าเหมือนกับ แก่แบบว่าเราเกิดนานแต่เราบางอย่างเราก็ไม่รู้ถ้าคนอายุน้อยๆนะบอกเราเราก็เราก็เชื่อนะเราก็ฟังนะคะประมาณนั้นแหละค่ะ ทีนี้จะมาให้ดูน้ำยา <laughs> จะมาดูน้ำยาค่ะกลับคืนนะฉันก็ไปอาบน้ำมาทำเสร็จแล้ว ทีนี้ยังไม่ได้ใส่ลูกชิ้นนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ผักมาดูค่ะ เป็นปลาเรียบร้อยแล้วเห็นไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะแบบว่าให้มันสะเด็ดนงสะเด็ดน้ำเรียบร้อย ให้เห็นเมื่อกี้แล้วเนาะเดี๋ยวจะเอาไปอุ่น โอเคไหม ตีนไก่ล้วนๆร้อยองค์ลง <laughs> แซ่บแซ่บค่ะ <laughs> เราก็จะมาอ่าอะไรเนี่ย เนี่ยเราก็จะมาอุ่นน้ำนะคะเราก็จะได้กินแล้วไทยรัฐ พูดความทำเพลงไม่ใช่ไทยรัฐยังไม่ได้กินข้าวนะเนี่ย มัวแต่เล่น ก็ปล่อยให้น้ำมันเดือดก่อนนะจ๊ะตอนนี้ เซฟเซฟชอบใส่ทั้งลูกลูกชิ้นนะ มันมีแค่ซองเดียวจะกินใส่ถ้วยเนาะจะจับขนมจีนให้ดูก่อน อันนี้ผักแก้มเนาะ แต่ละลูกกินแล้วนะลูกกินเอ่อข้าวไปแล้วอะฉันไม่ได้กินข้าวอยู่กินข้าวประมาณช้อนหนึ่งนี่แหละนี่จะมาจับขนมจีนใส่ เอ่อแต่กินขนมจีนไง กินสองหัวไปเลยเพราะว่าหิว โอเค จึ๊กจ้าถ้าไม่ได้เป็นคนกินผักเก่งมากนะคะ ก็กินประมาณนี้ โอเค แล้วมีกระหล่ำอยู่ขี้เกียจหั่น ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ กินแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรประมาณผักอันนี้เราก็แก้มเอาเลย ถ้ามีกระหล่ำอยู่ไม่เอาเลย อยากทำให้ดู <laughs> ง่ายๆเขาสวย สวยที่สุดก็กินแบบนี้แหละค่ะ <laughs> เขาบอกว่าอยากได้ผัวฝรั่งเนี่ย เราจะได้กินของไม่ได้กินของไทยฝรั่งไม่ได้กินของไทยไม่จริงนะคะ <laughs> เราได้กินของไทยค่ะ ลูกชิ้นเดี๋ยวใส่ลูกชิ้นราดให้ดูนะคะให้น้ำยาไปทันเดือด ไม่เดือดใส่ลูกชิ้นได้ไหมเนี่ยจากสวีเดนเนาะ เพื่อนลูกอะค่ะ เขาซื้อมาให้ เพื่อนกับลูกไปกันเขาซื้อมาให้ ถูกค่ะเห็นไหม ก็จะใส่ลงไป ก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยค่ะ ถ้าชอบใส่ลูกชิ้นทั้งลูกนะมันมีถุงเดียวที่กิ้งใส่เยอะกว่านี้ค่ะ ก็อยู่ให้มันกิ้งลงไปโอ้ย เยอะเยอะ <laughs> ดีค่ะได้ละโอ้ยทีนี้เราจะใส่ผักแล้วก็มาราดให้ดูเดือดนิดนึงเราจะใส่ผักลงไปนะคะ โอ้ย มาเพื่อนบ้านเห็นมาโอเคเราก็มาใส่ ขอบคุณค่ะโอเคนี่ค่ะก็น่ากินแล้วโอ้โห my god แล้วก็ปิดไฟแล้วล่ะค่ะแต่ว่า เดี๋ยวเราทำให้ดูเนาะ เป็นราด ไม่เยอะอะค่ะ ตามที่มี เอาเอาที่สบายใจ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ โอเค มีผักอย่างอื่นอยู่ในตู้อยู่นะ นี่ค่ะก็ราดง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะก็จบข่าวแล้วค่ะเนี่ย ไม่มีอะไรละ ประมาณนั้นนะคะ ก็ได้ขนมจีนหนึ่งถ้วยละ พร้อมรับประทานง่ายๆเนาะ แล้วก็อันนั้นไก่ของด้วยเนาะให้ดูขนมจีน แล้วก็ไก่ <laughs>